สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาชมหนึ่งองค์นะครับ เป็นองค์ที่เก็บไว้นานแล้ว แล้วก็ชำรุดเสียหายนะครับ ก็ไม่มั่นใจว่า สมเด็จอะไรนะครับ จะบอกว่าสมเด็จระฆังก็ ไม่รู้ดิ ดูไม่ดูไม่เป็นนะครับ ไม่ออก คือมันเก่ามากแล้วมันก็หัก ชำรุดเสียหายด้วยนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ นี่ก็เดี๋ยวไปดูมวลสารนะครับ ตามที่เห็นสภาพคือเนื้อออก แข็ง หนึกนุ่มนะครับ แล้วก็เส้นตรงเนี้ยมันมองไม่ชัด เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นสมเด็จระฆังหรือเปล่า ฐานแซมหรือเปล่า เราก็ดูไม่ได้ หรืออาจจะไม่มีความสามารถในการดูนะครับ ก็ให้ดู ดูเนื้อนะครับ เนื้อจัดมากนะครับ ก็ซูมนี่ซูมซูมสามให้ดูนะครับ แล้วก็เข้าไปดูด้านในนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อันนี้ซูมระดับที่สามนะครับ แต่ดูแล้ว เก่ามากแต่ไม่รู้ที่ไหนนะ อันนี้เป็นพวก เหมือนมวลสารน่ะ มวลสารเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังบ้างนะครับ อันนี้ดูด้านหน้าแล้ว ด้านหลังเป็นตามสภาพแบบที่เห็นนะครับ ไม่รู้ที่ไหนจริงๆอ่ะ ก็ที่เห็นเนี่ยมวลสารเยอะนะ แต่เนื้อสภาพดูเก่ามากนะครับ จะว่าเป็นเศษไม้ก็มองไม่ชัดนะ ผมมองไม่ชัดจริงๆ มันต้องใช้กล้องใช้อะไรดีๆดูนะ เราเป็นกล้องธรรมดา แต่ที่รู้มันเหมือนเศษ มันเหมือนอิฐ เหมือนอิฐ เหมือนหิน เหมือนดินผสมอยู่ข้างในนะครับ จะว่าเป็นพระที่ทำมาหลอกๆ มันก็ไม่น่าใช่ เดี๋ยวดูตรงนี้นิดหนึ่ง นะ นิดหนึ่งตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเห็นมวลสารชัดเจน เนี่ย เห็นไหม มวลสาร คือมันเก่ามากจนเราก็ดูไม่ออกนะ เนี่ย มันก็เหมือนไม้หรือเปล่า เราก็ไม่ชัดเจนนะ เนี่ย เนี่ยมันเหมือน เนี่ยตรงเนี้ยเหมือน มวลสารเป็น อิฐ เก่าหรือเปล่า นะ อันนี้ขาวๆเนี่ย อันนี้เป็นคราบ เก่านะครับ คราบผุเก่านะครับ คราบเก่าแหละ สภาพเก่ามันถึงขึ้นนะครับ ยังก็มีสีดำๆแซมมาด้วยไม่รู้มันคืออะไร จะเป็นเม็ดข้าวสารหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอิฐก้อนใหญ่ๆเหมือนอิฐน่ะ แต่มวลสารแน่นมากนะครับ นี่ ซูมให้ดูชัดๆ ก็ว่าจะเอาขึ้นคออยู่แต่ว่าไม่รู้ที่นะครับ แขนขวาเนี่ยจะนูน เอ้ยแขนฝั่งด้านซ้ายเนาะด้านซ้ายมือเนาะ จะเป็นแนวโค้งมันจะเป็นโค้งใหญ่แล้วก็ออกจะลึกด้านซ้ายก็จะ เล็กกว่าแล้วก็ลึกเหมือนกันนะครับ ก็เคยดู ที่เขาเอามาออกดูๆต่างๆนะก็เป็นสมเด็จ นะครับหนึ่งใน จุดดูสมเด็จวัดระฆังนะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยคือตรงเนี้ยใหญ่อันเนี้ยเล็ก แล้วก็ซุ้มฝั่งเนี้ยซุ้มเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่เท่ากันหรอกเนี่ยถ้าดูคำนวณจริงๆก็ไม่ไม่เท่ากันเท่าไหร่ ไม่เท่าเลยแหละเพราะว่าฝั่งนี้มันจะเล็กกว่าฝั่งนี้มันจะใหญ่กว่า แล้วก็พอเลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะ ถ้าอย่างสภาพเต็มก็ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ก็จะเหมือนจะปั๊มชิดเลยอ่ะเหมือนจะชิดชิดแบบอันนี้เลยเนี่ย นะ วันนี้ก็ให้ดูเท่านี้แหละเพราะว่าใครรู้อะไรก็เม้นมาได้เพราะว่ามันเก่าจริงแต่เราก็ไม่รู้ว่า อะไรแบบไหนดูสภาพเนื้อสิ ดูเนื้อมันแก่งนะครับเนื้อมันแก่งเหมือนแก่งหนึกนุ่มอะไรของเขาอ่ะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ นะ ก็ใครสนใจก็ ดูได้นะทักมาดูได้ นะครับ มีราคาก็ว่ากันไป ขอบคุณครับ